สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการย่อยประกาศยำข่าวเสิร์ฟชาวชิปปิ้ง เป็นรายการที่ทีมงานของสมาคมช่วยกันย่อยกฎหมายประกาศของหน่วยงานภาครัฐและที่เกี่ยวข้อง จนได้ประเด็นสำคัญนำมาเสิร์ฟเพื่อนสมาชิก ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 75 เป็นข่าวระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ถึง 2 เมษายน 2567 ข่าวแรกนะคะมาจากกรมการค้าต่างประเทศ เป็นประกาศวันที่ 25 มีนาคม 2567 เรื่องการออกหนังสือรับรองแสดงการได้รับสิทธิ์ในการยกเว้นภาษีทั้งหมดหรือบางส่วนสำหรับกล้วยสด สับปะรด และเนื้อสุกรปรุงแต่งที่มีโควต้าส่งออกตามความตกลงระหว่างไทยและญี่ปุ่นนะคะสำหรับการส่งออกในปีพ.ศ. 2567 อันนี้ก็เป็นประกาศที่เป็นเรื่องความตกลงระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะ เป็นโควต้าจากประเทศไทยเพื่อที่จะไปนำเข้าที่ประเทศญี่ปุ่นสำหรับกล้วยสดนะคะ มีปริมาณรวมทั้งหมด 8,000 ตันที่จะไปญี่ปุ่นได้ ผู้ส่งออกก็คือผู้ที่ได้รับการจัดสรรปริมาณการส่งออกจากกรมวิชาการเกษตรนะคะ วิธีการจัดสรรก็ไปดูที่กรมวิชาการเกษตรว่ากำหนดวิธีการอย่างไรปริมาณอย่างไรนะคะสับปะรดสดปริมาณ 300 ตัน ผู้ส่งออกเนี่ยขอหนังสือรับรองการส่งออก แล้วก็ปริมาณที่จะพิจารณาเจ้า 300 ตันนี้ก็คือใครยื่นก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะคะ อันสุดท้ายเป็นเนื้อสุกรปรุงแต่งปริมาณทั้งหมด 1,200 ตัน ผู้ส่งออกก็เป็นผู้ส่งออกที่กรมปศุสัตว์มีหนังสือแจ้งให้กรมการค้าต่างประเทศนะคะ ทราบแล้วก็ต้องส่งออกจากโรงงานที่ได้รับการรับรองสุขอนามัยจากประเทศญี่ปุ่นแล้วปริมาณที่พิจารณาก็คือใครยื่นก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะคะ เอกสารที่ใช้ในการยื่นคำขอก็คือ invoice นะคะ แล้วก็ใบตราส่ง เวลายื่นก็ยื่นในระบบ DFT Smart I นะคะ เมื่อส่งออกแล้วก็ต้องยื่นรายงานตามแบบที่กำหนดพร้อมแนบใบขนสินค้าที่ส่งออกสำเร็จแล้ว ก็ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เช่นกันค่ะ ข่าวที่ 2 กับข่าวที่ 3 นะคะ มาจากกระทรวงพาณิชย์นะคะเป็นระเบียบลงวันที่ 26 มีนาคม 2567 ทั้ง 2 ฉบับ ฉบับแรกเป็นเรื่องของการออกหนังสือรับรองแสดงการได้รับสิทธิชำระภาษีในโควต้าตามพันธกรณี WTO นะคะสำหรับสินค้ามันฝรั่ง ประกาศนี้ก็ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจา ซึ่งประกาศเมื่อ 28 มีนาคม 2567 สินค้ามันฝรั่งที่จะมา ขอหนังสือรับรองแสดงการได้รับสิทธิชำระภาษีในโควต้าเป็นมันฝรั่ง สดหรือแช่เย็นนะคะในพิกัด 0701.1000 หรือ 0701.90.10 และ 0701.9090 นะคะแล้วก็ต้องเป็นของที่ส่งมาจากประเทศสมาชิก WTO ปริมาณจัดสรร นะคะกระทรวงพาณิชย์บอกว่าหัวพันธุ์เนี่ยค่ะไม่จำกัดปริมาณ ก็ต้องนำเข้าตั้งแต่วันที่ระเบียบนี้มีผลบังคับใช้จนถึง 31 ธันวาคม นะคะของปีที่ออกหนังสือรับรองส่วนตัวหัวมันฝรั่งสดเพื่อนำมาแปรรูปสำหรับปี 2567 เนี่ยค่ะมีปริมาณจัดสรรรวมไม่เกิน 75,500 เมตริกตัน แล้วก็ต้องนำเข้าตั้งแต่ 1 กรกฎาคมถึง 31 ธันวาคมของปีที่ออกหนังสือรับรอง ตัวหนังสือรับรองมีอายุ 30 วันและเมื่อนำเข้ามาก็ต้องรายงานนะคะภายใน 30 วันนับแต่วันที่นำสินค้าเข้าแต่ละครั้ง อีกฉบับหนึ่งที่ก็พูดถึงเรื่องของการออกหนังสือรับรองนะคะตาม โควต้าของตัวพันธกรณี WTO เป็นสินค้าเมล็ดพันธุ์หอมหัวใหญ่ อันนี้ก็ประกาศในราชกิจจาวันที่ 28 มีนาคม และตัวประกาศนี้ตัวระเบียบนี้ก็ใช้วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจา เจ้าเมล็ดพันธุ์หอมหัวใหญ่ที่พูดถึงเนี่ยค่ะก็อยู่ในพิกัด 1209.91.10 ก็เช่นเดียวกันนะคะต้องส่งมาจากประเทศสมาชิก WTO ปริมาณจัดสรรจะจัดสรรไม่เกิน 3.15 เมตริกตัน แล้วก็จัดสรรให้กับ ชุมนุมสหกรณ์ผู้ปลูกหอมหัวใหญ่แห่งประเทศไทยนะคะตัวหนังสือรับรอง ก็เช่นเดียวกันกับหนังสือรับรองทั่วไปนะคะมีอายุ 30 วันและเมื่อนำเข้ามาแต่ละครั้งก็ต้องรายงานให้กรมการค้าต่างประเทศทราบภายใน 30 วันนับแต่วันที่มีการนำเข้าสินค้าแต่ละครั้ง ข่าวสุดท้ายนะคะมาจากกองตรวจสอบเรือประมงสินค้าสัตว์น้ำและปัจจัยการผลิต เป็นประกาศลงวันที่ 22 มีนาคม 2567 เรื่องการตรวจสอบสินค้าประมงนำเข้าทางตู้คอนเทนเนอร์ณสถานที่จัดเก็บหรือสถานประกอบการหรือห้องเย็นปลายทางนะคะอันนี้ก็เป็นตัวประกาศให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบว่า กองตรวจสอบเรือประมงเนี่ยนะคะจะ สร้างความเชื่อมั่นในการปฏิบัติงานตามภารกิจและก็เพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมการตรวจสอบสินค้าประมงให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ป้องกันการลักลอบด้วยนะคะจึงได้ทำการออกประกาศนี้เพื่อจะแจ้งให้ทราบว่าจะมีเจ้าหน้าที่จากกองตรวจสอบเรือประมงเนี่ยค่ะไปตรวจสอบสินค้าประมงซึ่งนำเข้าทางตู้คอนเทนเนอร์ณสถานที่จัดเก็บหรือสถานประกอบการหรือห้องเย็นปลายทางแบบ 100% เลยนะคะ เพราะนั้นก็เลย ขอความร่วมมือให้ ผู้ประกอบการเนี่ยค่ะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตามสมควรนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือย่อยประกาศยำข่าวสำหรับสัปดาห์นี้และพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณสำหรับการติดตาม